สวัสดีครับ สาธิตวิธีการตั้งค่านะครับ หน้าจอรุ่น KCV-S เจ็ดศูนย์หนึ่ง EB นะครับวันนี้นะครับตั้งค่าที่ปุ่มเมนูด้านข้างนี้นะครับนะครับ ใช้วิธีกด หนึ่ง ครั้งนะครับ กด หนึ่ง ครั้งแล้วจะขึ้นเมนูนะครับ เมนูแรกเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราจะตั้งค่าเนี่ยครับ ความสว่างหน้าจอเนี่ยครับ เรากด หนึ่ง ครั้งเห็นไหมครับ มันจะมีเคอร์เซอร์ขึ้นที่ด้านข้างเลขห้าเนี่ยครับ เราปรับขึ้นลงเพื่อปรับความสว่างที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราปรับได้ค่าที่เราต้องการแล้วนะครับ เรากดปุ่มด้านข้างตรงนี้ครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราก็กดเลื่อนนะครับ ตัวถัดมาเนี่ยครับเป็นการตั้ง Open Time ก็คือการตั้งหน่วงเวลาการเปิดประตูนะครับ ได้สูงสุด สิบ วินาทีนะครับ เมื่อเราได้ค่าที่ต้องการแล้วเราก็กดปุ่ม หนึ่งครั้งนะครับ เลื่อนมานะครับจะเป็นการเลือกภาษานะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยครับจะเป็นปรับระดับเสียงความดังในการพูด ตัวถัดมาเนี่ยจะเป็นระดับเสียงเรียกเข้านะครับ เวลามีคนมากดกริ่งนะครับ ที่หน้าจอจะมีระดับความดังเสียงให้เราเลือกนะครับนะครับ สูงสุด สาม ระดับ ตั้งเสร็จแล้วกดเหมือนเดิมนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็น calling time จะเป็นจำนวนครั้งในการเรียกนะครับที่เสียงดังที่หน้าจอนะครับ เสียงดังติ้งนองหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งแล้วแต่เราตั้งค่านะครับ ตัวถัดมาจะเป็นการ set default คืนค่าโรงงานของตัวจอเนี่ยครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดออกตรงนี้ได้เลยครับ โดยเลื่อนมาและกดหนึ่งครั้ง แค่นี้ก็ทำการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วครับ